สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิได้มาขอตัวเลขนะครับ ขอตัวเลขนำเซียนนอนนาเพิ่นเนาะครับเนาะครับ มีโอกาสครับนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับคือฝนสิตกนี่เนาะครับเนาะครับ ครับ สงสัย ตกหัวตะแล้วล่ะครับนี่ครับ ครับก็สิได้ไปขอตัวเลขนำเพิ่นล่ะครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นรัฐบาลนะครับเด้อครับรัฐบาลงวดประจำวันที่1ตุลานี่แหละครับ วันที่1ตุลาเนาะครับเนาะครับ ครับงวดวันที่16ของเพิ่นก็หลุดไปล่ะครับ หลุดไปเนาะครับเนาะครับขามีเขามีหลุดเพิ่นว่าครับเป็นของธรรมดาครับ เลขเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ ตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ ก็สิได้ไปขอแล้วก็สิได้เอามาลงให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะครับโอ้เขาก็มีแต่หญ้าล่ะครับ ครับ ครับสิได้เข้าไปเอานำเพิ่นล่ะครับ แต่ก็สิลงให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะครับเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งนำกันครับที่นี่ครับ ตัวเลขครับ ครับนี่ก็เป็น ตัวเลขงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับงวดที่แล้วของเพิ่นครับ งวดวันที่16ที่ผ่านมาล่ะครับ ของเพิ่นก็หลุดไปล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นให้บน วิ่งไปที่4ครับ จับคู่มากับ4 3 4 5 4 6 4 6 4 7ครับ สำหรับเลขที่ออกก็6 6 2แต่อีกเลขล่าง เลข2ตัวก็3 7นะครับ ก็มีแต่4 7นาะครับเนาะบ่มี3 7มี4 6 4 7มันบ่ได้จับ3มาเพิ่นจับ4ครับก็หลุดไปครับ สำหรับล่างของเพิ่นก็ให้เพิ่น9ตัวเดียว อย่างละตัวละครับ ล่างก็1ตัว บนก็1ตัวครับ90 39 69ล่ะครับตัวกลมของเพิ่น96ไหมครับ96 95ครับสำหรับล่างก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ ก็เลข3ตัวกับ9 4 5 3 6 4 3 4 5ครับ เอาก็หลุดไปครับ ถือว่าชุดนี้หลุดครับ อันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับงวดวันที่16งวดที่แล้วครับ ครับมาเบิ่งต่อนะครับเนาะครับไปต่อเลยครับเพิ่นว่าต่องวดไปโลด งวดวันที่1ตุลาแหละครับ เป็นวันที่1ตุลาเนาะครับเนาะครับ ครับวันที่1ตุลา1ตค ตุลาคม67แหละครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายล่ะครับชุดนี้ ครับ พวกก็อยากหนาตาแจ้งหน่อยครับ หลายก็งวดก่อน อสูสีล่ะครับ อาจับเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ สำหรับเลขวิ่ง วิ่งครับ วิ่งบน บน วิ่งไปที่ 7 ครับ 7 ตัวเดียว จับคู่มีสี่คู่ครับ เพิ่นให้มาสี่คู่ รูด 7 นะครับเด้อครับ รูด 7 7 71 71 78 78 75 75 ตัวสุดท้ายเป็น 77 ครับ เบิ่งออก 66 ว่างั้นครับ มันต้องมา 77 เพิ่นว่า เอา เพิ่นจับ 7 ครับ รูดไปที่ 7 ตัวเดียวครับ วิ่งรูดเลยนะครับเด้อครับ รูด 7 ไปเลยครับ 7 ไปรูด อันนี้เป็นสำหรับบนนะครับ สำหรับล่างครับ ล่างเพิ่นให้ไปที่ ล่างเพิ่นให้ไปที่ 0 ครับ 0 ตัวเดียว 0 นะครับเด้อ 0 อย่างเดียวเลยบัดนี้ครับ มีสามคู่สำหรับตัวเลขล่างครับ มีอยู่สามคู่ด้วยกันครับ ไปที่ มี 02 มี 02 02 07 02 กับ 07 ล่ะครับ ตัวสุดท้ายเพิ่นให้ไปที่ 09 ครับ 09 นะครับเด้อครับ 09 ตัวสุดท้ายครับ สามตัวครับ เพิ่นสับสามตัวมาให้ก็มีอยู่สามหางครับ มีอยู่สามหาง เลขสามตัว เลขสามตัว 025 แล้วก็ 825 825 771 งามครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ครับ ครับ มีแค่นี้ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับ เขียนโลโก้ให้เพิ่นกันครับ เซียนนอนนาครับ งวดนี้มาแท้สามตัวครับ สามตัวแตก ของแท้ครับ ของแท้ครับ เป็นงวดประจำวันที่ 1 ตุลานะครับ วิ่งรูดครับ รูดไปเลยครับ 7 ตัวเดียว อย่างละตัว บ่มากมายของเพิ่นครับ ถือว่าก็เลขบ่หลายตัวเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ เพิ่นกลมเด่นไป เซียนนอนนากลมเด่นไปที่ 7 ตัวเก่งของเพิ่นครับ สำหรับล่างครับ ก็บ่หลายตัวละครับ หน่อยๆ ครับ หน่อยๆ ปล่อยเลยครับ ครับ ชุดเต็มของเพิ่นล่ะครับ อันนี้ครับ ชุดเต็มของเพิ่น บางเทื่อบางทีเพิ่นก็สิบ่มีโค้งล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นเต็มมาแล้วครับ ครับ กดติดตามไว้นะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ กำลังแรงใจสู้กันต่อไปครับ นี่เป็นสำหรับตัวเลขครับ ชุดของเซียนนอนนาครับ อันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับ งวดวันที่ 1 ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ ครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ หาจับเบิ่งไว้ครับ ครับ เลขล่างเพิ่นให้ 0 เลขบนเพิ่นให้ 7 ครับ รูดไปเลยครับ 02 07 09 ครับ แค่นี้ครับ จบ สามตัวครับ มีอยู่สามคู่ครับ บนเพิ่นให้สี่คู่ครับ จบไปเลย 7 อย่างเดียวครับ รูด 7 ไปเลยครับ 78 79 ก็ว่าไปครับ เอามาต้อนมาฝากเด้อครับเด้อครับ ฝากไว้แน่ครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ รัฐบาลนะครับเด้อครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ครับ พ้อกันใหม่นะครับเด้อครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ